สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจในการถอดถอนเอาไว้นะคะแต่ว่าก็สามารถที่จะยื่นญัตติเพื่อที่จะนำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไปอภิปรายกันในสภาเพื่อที่จะให้มีการอภิปรายถกเถียงกันในเรื่องของจริยธรรมและก็บทบาทของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องราวที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของจริยธรรมของผู้ที่ดำรงตำแหน่งตุลาการนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะทางฝั่งสวก็คงจะมีการหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปพูดคุยกันในสภาเพื่อที่จะให้มีการดำเนินการต่อไปค่ะ
ขั้นตอนต่อไปถ้ามีการพูดคุยแล้วถ้าตรวจสอบแล้วมีการผิดจริงเนี่ยค่ะอันนี้คือจะยังไง
ในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยเราคงทำได้ ในลักษณะของการที่จะหยิบยกขึ้นมาเป็นญัตติแล้วก็อภิปรายกันถ้ามีข้อตกลงกันอย่างไรว่าจะให้นำเรื่องราวเหล่านี้เข้าสู่การตรวจสอบ ในเรื่องของจริยธรรมก็คงจะดำเนินการไปตามขั้นตอนก็คือเราก็อาจจะยื่นตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้มีการตรวจสอบจริยธรรมกันเองนะคะอันนี้เป็นประการที่หนึ่ง ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ในการที่จะให้บุคลากรที่อยู่ในกระบวนการก็คือตัวของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ตรวจสอบกันเองนั้นในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันควรจะเป็นเรื่องที่ บุคลากรในองค์กรนั้นเนี่ยได้ตรวจสอบกันเองเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะดำเนินการส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
เมื่อวานสภา พิจารณายติด่วนนะครับ ฝั่งสวจะมีโอกาสที่จะเสนอยติด่วนแบบนี้บ้างไหมครับ
เนื่องจากวันจันทร์นี้เนี่ยนะคะไม่มีการประชุมนะคะจะเป็นการประชุมปกติในวันอังคารดังนั้นก็จะนำเรื่องราวนี้เสนอเป็นญัตติด่วนนะคะเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่แน่ใจอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ ท่านประธานวุฒิสภาที่จะเป็นผู้ที่ วินิจฉัยว่าจะเป็นญัตติด่วนได้ไหมแล้วก็จะดำเนินการอภิปรายในสภาได้หรือไม่ค่ะ
อาจารย์ครับโดยเบื้องต้นถ้าเราดูจากพฤติกรรมแล้วก็คำพูดที่ท่านตุลาการได้พูดออกมาเนี่ยเบื้องต้นแล้วเห็นว่ามันมีความเหมาะสมอย่างหรือไม่อย่างไรครับ แล้วก็ผิดในพรบจริยธรรมจุดไหนบ้างครับ
ถ้าจะใช้คำที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในกระบวนการถอดถอนท่านนายกรัฐมนตรีก็ต้องใช้คำว่า วิญญูชน ย่อมตระหนักได้ว่าคำกล่าวนั้นเนี่ยเหมาะสมหรือไม่กับสถานะของผู้ที่เป็นตุลาการค่ะ
มีการเรียกร้องฝั่งสภามีการเรียกร้องถึงขั้นให้ลาออกจากตำแหน่งเพราะว่ามันจะกลายเป็นกาดำอยู่ในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าเผื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่ในสถานะที่ให้คุณให้โทษแล้วก็มีอำนาจอย่างกว้างขวาง มาแสดงบทบาทที่อาจจะไม่เป็นที่เหมาะสมในสถานะนะแล้วก็ทำให้ สังคมเนี่ย มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างรุนแรงถ้าเผื่อว่าจะเป็นการ หันกลับมาพิจารณาตนเองอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ สาธารณชนเนี่ยก็คงอยากจะเรียกร้องประมาณนั้นนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของผู้ที่ทำการสื่อสารตรงนี้ออกมานะคะว่าจะ หันกลับไปพิจารณาตนเองหรือไม่ค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อวานนี้สสเขาพูดไปถึงขั้นที่ว่าจะต้องร่วมมือกันเพื่อแก้ไขกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิสระหรือศาลรัฐธรรมนูญในส่วนของสวเองเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจะรวมเสียงเพื่อไปผลักดันการแก้ไขในตรงนี้ด้วย
ในขั้นต้นเนี่ยโดยส่วนตัวดิฉันเองเนี่ย มีความเห็นด้วยนะคะว่า ตัวโครงสร้างที่มันทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาทางการเมืองณปัจจุบันนี้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ซึ่งมันเป็นที่มาของการที่ ทำให้เกิดองค์กรอิสระ โดยที่ไม่ยึดโยงอยู่กับประชาชนขอบเขตอำนาจที่ล้นเกินตรงนี้เราคงจะต้องกลับมามองว่าตัวรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย มันเป็นข้อบัญญัติที่มีปัญหา ถ้าจะแก้ปัญหาที่สาเหตุเลยก็คือต้องเริ่มต้นจากการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็อาจจะต้องเป็นเรื่องของการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย มี ประเด็นมากมายที่หยิบจับไปตรงไหนก็รั่วมีปัญหาตรงนั้นเพราะฉะนั้นการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ประชาชนทั่วไปก็อยากจะให้เกิดขึ้นโดยที่ การยกร่างอันนี้เนี่ยก็ เก็บบทเรียนจากในอดีตก็คือว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่ร่างเนี่ยควรจะเป็นสสรที่มาจากประชาชนเพื่อที่จะให้ตอบ วาระของประชาชนได้ตรงค่ะ
อาจารย์ขอถามอีกนอกประเด็นเรื่องเมื่อวานนี้คุณทักษิณนะครับออกมาพูดว่าถึงการเลือกตั้งที่ผ่านมา ครับว่าอาจจะแพ้เพื่อไทยอาจจะแพ้เพราะว่าคุณอุ๊งอิ๊งลาคลอดในฐานะนักสื่อสารการเมืองด้วยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตรงนี้คงจะต้องกลับไป ถามประชาชนผู้ที่ลงคะแนนเสียงนะคะว่าในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันมีการรณรงค์ในเรื่องของการที่จะ เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองใดบ้างแล้วก็ที่ได้มีการประกาศกันออกไปนั้นเนี่ยประชาชนเนี่ยเขา มีความต้องการแล้วก็อยากจะให้ ทิศทางของคนที่มาเป็นผู้แทนรวมถึงคนที่มาเป็นรัฐบาลเนี่ยไปในทิศทางไหนนะคะตรงนั้นก็คงจะต้องกลับไปถามประชาชนที่เลือกมาว่าปัจจัยที่มันเกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยใช้ปัจจัยในการตัดสินใจอย่างไรค่ะ
การออกมาเคลื่อนไหวของคุณทักษิณแบบนี้นะครับจะส่งผลกระทบยังไงต่อการเมืองจะเปลี่ยนมิติไปยังไงบ้าง
ในบทบาทของคุณทักษิณเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าออกมา เคลื่อนไหวในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อ พรรคการเมืองที่คุณทักษิณเนี่ยกำลังขับเคลื่อนอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คงจะต้องเป็นประเด็นต่อไปที่จะต้อง ให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยคงจะต้องเข้ามาดูว่าโดยบทบาทตรงนี้เนี่ยมีความถูกต้องเหมาะสมเพียงใดนะคะแต่ความตั้งใจที่คุณทักษิณพยายามที่จะมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันเดินหน้าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีถ้ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ ประชาชนนะคะแล้วก็ พรรคการเมืองที่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยตอบรับกับสิ่งที่คุณทักษิณได้นำเสนอหรือเปล่าคะ
มีคนมองว่าใครคือนายกตัวจริงกันแน่ประเด็นนี้อาจารย์มองยังไงคะกับการขับเคลื่อนตรงนี้ของทักษิณ
เข้าใจว่า สาธารณชนก็คงรับรู้ไปแล้วนะคะว่าใครคือตัวจริงนะคะ
ใน ฐานะที่สวเนี่ยมีหน้าที่ไปตรวจสอบรัฐบาลด้วยเนี่ยคุณทักษิณบอกว่าไม่ได้ครอบงำพรรคแต่ว่าไปครอบครองเพราะว่าเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยสวจะต้องไปตรวจสอบตรงนี้ไหมครับว่าความเป็นตัวของตัวเองอิสระของนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน
เราคงจะไป ตรวจสอบในกระบวนการการบริหารจัดการประเทศของรัฐบาลซึ่งตอนนี้เนี่ยยังจัดตั้งกันไม่เสร็จนะคะคงจะต้องรอให้ ทางรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจัดตั้งเรียบร้อยแล้วก็แถลงนโยบายซึ่งทางสวเนี่ยก็จะรับฟังการแถลงนโยบายหลังจากนั้นการขับเคลื่อนที่มันดำเนินไปเนี่ยมีใครเป็นผู้แสดงหลักใครเป็นผู้ที่ผลักดันใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างไรเราจะพิจารณาหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่ได้บริหารประเทศแล้วค่ะ
ครับไหนๆนอกประเด็นผมขอสักหนึ่งประเด็นนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ไปยื่นร้อง มาตรฐานทางจริยธรรมของนายอนุทินชาญวิรกุลและนายชัยชนกชิดชอบผู้บริหารพรรคภูมิใจไทยถ้าครม.คุณอุ๊งอิ๊งแต่งตั้งคนที่ไปถือกรรมสิทธิ์ไปครอบครองเอาที่ดินเขากระโดงซึ่งผมไม่ใช่ผมอ่ะศาลฎีกาศาลตัดสินละว่าเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดิน ก็ผมจะมาร้องคุณอุ๊งอิ๊งและก็คนที่ถูกแต่งตั้งนะครับฝาก ขอบคุณครับ
มาช้ามาช้า
จะเนี่ยอาจารย์ <laughs>
ไม่ออกมาเลยครับ